สวัสดีครับแฟนปืนอาร์เซนอลทุกคนนะครับสวัสดีแฟนช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับที่พูดถึงหลังจบเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเสมอเบอร์ลี่ด้วยสกอร์1-1ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ก็มีประเด็นการถกเถียงครับการที่อาร์เซนอลไม่ได้ลูกจุดโทษนะฮะการที่ผู้เล่นทางฝั่งเบอร์ลี่ แฮนด์บอลใช่ไหมฮะไม่มีการเช็ค VAR เรามาดูบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับว่าจะพูดถึงกรณีดังกล่าวยังไงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยครับ ประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับผม นักข่าวถามว่าจังหวะที่ทีมควรได้จุดโทษจากการแฮนด์บอลของผู้เล่นเบอร์ลี่ อาร์เตต้าตอบว่าผมคิดว่ามันชัดเจนนะผมคิดว่าไม่มีอะไรต้องเถียงเลยถ้าหากมันไม่ใช่จุดโทษ ก็คงต้องมีใครสักคนมาอธิบายว่าแฮนด์บอลในพรีเมียร์ลีกนั้นมันคืออะไร ความผิดพลาดในการขึ้นเกมระหว่างเรโน่กับ ความผิดพลาดในการขึ้นเกมระหว่างเรโน่กับกานิชาก้านำไปสู่การเสียประตู เราก็ทำแบบนี้เป็นประจำแบนพยายามที่จะใช้โฮลดิ้งมิดฟิลด์ในสถานการณ์แบบนั้นและเราก็ทำประตูจากโอบามายองทั้งหมดมาจากการเล่นแบบนี้ของเรโน่ เราเคยเสียประตูจากการที่เรโน่นั้นตัดสินใจเตะบอลยาว และเราไม่สามารถเก็บบอลจังหวะ2ได้ทำให้มีพื้นที่ด้านหลังเราเปิดกว้าง แต่นั่นก็คือวิธีการเล่นของเราและเป็นแนวทางที่เราต้องการเราเพียงต้องรู้ถึงความเสี่ยงในการเล่นในแต่ละพื้นที่กับรูปแบบของบอลที่เราจะต้องเล่น อาร์เซนอลเสียประตูจากความผิดพลาดส่วนบุคคลอีกแล้วเรามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดเวลาและเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการมอบโอกาสให้กับคู่แข่ง ที่เกิดขึ้นใน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราต้องปรับปรุงการเล่นส่วนบุคคลในท้ายสุดแล้วเราจะต้องตัดสินใจในสนามว่ามันง่ายจากการมองภายนอกแต่หากนักเตะมีความผิดพลาดเพราะพวกเขาเล่นในแบบที่เราต้องการผมจะสนับสนุนพวกเขาเสมอดีกว่าจะหลบซ่อนและไม่กล้าเล่นในแบบที่เราต้องการผิดหวังไหมกับผลการแข่งขัน ผมรู้สึกผิดหวังมากๆกับผลการแข่งขันแต่เรามีโอกาสทำประตูมากมายแต่เราทำได้เพียงแค่ประตูเดียวและคุณก็มอบประตูตีเสมอให้กับคู่แข่งแล้วคุณยังไม่รับการตัดสินที่ถูกต้องจากกรรมการมันชัดเจนมากๆกับการได้จุดโทษดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากเสมอที่จะชนะในเกมแบบนี้ เราเริ่มต้นได้ดีเราควรจะทำประตูได้ 2-3 ลูกเพื่อปิดเกมไปได้เลยแต่เราก็มอบโอกาสให้กับคู่แข่งกับความผิดพลาดที่เราฝึกซ้อมมาโดยตลอด และมันก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่เรามีปัญหาในช่วง 20-25 นาทีสุดท้ายที่เล่นไปตามเกมของเบอร์ลี่ซึ่งเบอร์ลี่ก็ทำได้ดีด้วยพวกเขาวางบอลยาวเก็บบอลจังหวะ2ได้ดีกว่าเราจะกลับมาสู่เกมของตัวเองได้อีกครั้งก็คือ15นาทีสุดท้ายเราสร้างโอกาสแบบจังๆและจุดโทษที่เราสมควรจะได้รับอย่างชัดเจนแต่เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับที่พูดถึงเกมเมื่อคืนครับผม จากจังหวะดังกล่าวนะครับทางพรีเมียร์ลีกครับก็ได้มาอธิบายเกี่ยวกับเหตุผลที่ไม่ให้จุดโทษในจังหวะที่ผู้เล่นเบอร์ลี่ยกแขนขึ้นมาบังลูกยิงของทางนิโคลัสเปเป้ครับ พรีเมียร์ลีกอธิบายในกรณีนี้ว่าลูกบอลถูกเตะจากจังหวะระยะประชิด และเขาไม่มีเวลาจะตอบโต้ผู้ตัดสินเลยไม่ได้เป่าให้และ VR ก็ไม่คิดว่ามันจะมีความผิดพลาดอะไรด้วย <laughs> ตอบมาได้ยังไงครับ <laughs> กรณีแบบนี้เพราะว่ามันก็มีข้อเปรียบเทียบกับจังหวะจุดโทษที่มีปัญหาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดอื่นๆนะใช่ไหมครับมีข้อถกเถียงหลายครั้งครับว่าทำไมภาพเหตุการณ์เหมือนกันจังหวะการเล่นการเข้าทำเหมือนกันจังหวะที่ฝ่ายรับยกมือขึ้นมาบังวิถีของลูกบอล บางแมตช์ให้จุดโทษ บางแมตช์ไม่ให้จุดโทษนะครับ ผมคิดว่าประเด็นตรงนี้ก็น่าจะมีการเช็ค VR อีกสักครั้งนะครับคือในเกมการแข่งขันเพื่อนก็เห็นว่า มีการย้อนดูภาพ หลายครั้งใช่ไหมครับหลายมุมในจังหวะที่นิโคลัสเปเป้จะยิงใช่ไหมฮะแล้วก็ผู้เล่นฝั่งเบอร์ลี่ยกมือขึ้นมาบัง วิถีของบอล มีแต่ภาพช้าครับแต่ไม่มีการเช็คจากห้อง VR ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะสิ้นสุดแบบไหนนะครับการที่อาร์เซนอลได้รับคำตัดสินที่ไม่เป็นธรรมอีกแล้วครับท่าน ก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับผม จากประเด็นดังกล่าวครับจากการที่ทางกรานิต ชาก้าเป็นคู่กรณีใช่ไหมฮะเป็นคนที่เปิดบอลจะผ่านบอลให้ดาวิดลุยแล้วก็โดนทางคริสวูดใช่ไหมฮะโดนกองหน้าเบอร์ลี่เอาหน้าอกกระแทกเข้าไปได้ประตู 1-1 ทำให้อาร์เซนอลจบเกมด้วยสกอร์1-1ใช่ไหมครับทางกรานิต ชาก้าออกมายอมรับถึงประเด็นตรงกลางครับได้มีการโพสต์ทวิตขอโทษนะครับโดยข้อความดังกล่าวระบุว่า ผมต้องยกมือขอโทษทุกคนเลยจริงๆที่ทำให้ทีมเสียประตูแบบนั้น ผมขอโทษกับความผิดพลาดของผมแน่นอนฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ผมก็หัวเสียไม่ต่างจากพวกคุณนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางกรานิต ชาก้าออกมายอมรับแบบเป็นแมนนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดใช่ไหมฮะแต่ก็มีหลายครั้งครับที่อาร์เซนอลมักจะก่อความผิดพลาดในการขึ้นบอลจากแนวหลังนะครับขึ้นบอลจากแบร์เรโนมีการเชื่อมบอลจาก ผู้เล่นในฝั่งเกมรับเพื่อแกะ pressing ดึงคู่แข่งเข้ามาไล่บอลแล้วก็แกะ pressing แต่บางครั้งเราก็แกะไม่ผ่านนะครับ แกะบอลไม่ได้ก็โดนทางฝั่งคู่แข่งเนี่ยฉกบอลไปยิงบ้างหรือว่าเราทำเข้าประตูตัวเองบ้างนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปครับกรานิต ชาก้า ทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ครับผม อีกคนนึงครับที่ออกพูดถึงกรณีของ VAR ครับก็คือกัปตันทีมของเราอย่างโอบามายอง ก็ออกมาบอกว่าควรจะให้ความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาถ้าจะมีการใช้ VAR เกมดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยสิ้นเชิง เราสามารถชนะเกมนั้นนี้ได้ถ้ามีการตัดสินใจที่ถูกต้องและเป็นธรรม แต่เราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สำคัญสู้กันต่อไปครับอาร์เซนอล นี่ก็เป็นคำพูด การระบายความรู้สึกของทางโอบามายองนะครับ ก็มีนักเตะอีกหลายคนครับที่ออกมาพูดจังหวะดังกล่าวนะครับว่ามันควรจะเป็นจุดโทษนะครับมีทางกาเบรียล มากาเยสนะครับมีทางวิลเลียนใช่ไหมฮะ แล้วก็มีทางนิโคลัสเปเป้ครับผม งงกันทั้งโลกครับงงกันทั้งบางครับว่าทำไมลูกนี้ไม่เป็นจุดโทษครับ จากนั้นนะครับเรามาดู 5 นัดต่อไปที่เราจะต้องลงเล่น ในเกมพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกครับ ทางเว็บไซต์ตีบาน่านะครับออกมาสรุป เกี่ยวกับ 5 นัดต่อไปที่อาร์เซนอลจะลงทำการแข่งขันครับผมก็เป็นศึกสำคัญนะครับอย่างศึกยูโรปาลีกในวันพฤหัสนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 11 มีนาคม จะต้องบุกไปเยือนโอลิมเปียกอสกลับมาครับเล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกในวันที่ 4 มีนาคมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ สัปดาห์ถัดไปครับ เล่นในบ้านเจอกับทางโอลิมเปียกอสในวันที่ 18 มีนาคม นัดที่ 4 ครับบุกไปเยือนทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันที่ 21 มีนาคมและนัดสุดท้ายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางสโมสรลิเวอร์พูลครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปครับทำอะไรไม่ได้ครับผม เกมมันผ่านไปแล้วก็เดินหน้า มุ่งมั่นทำผลงานเต็มที่ต่อไปครับจากนั้นนะครับเรามาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาทางอาร์เซนอลอย่างทางดาวิดลุยนะครับ มีข่าวระบุว่าทางอาร์เตต้าและดาวิดลุยจะมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่หลังจบฤดูกาลนี้ครับ ทางอาร์เตต้าทางบอร์ดบริหารทางอาร์เซนอลขอดูผลงานของทางดาวิดลุยนะครับแต่แนวโน้มก็อาจจะมีการต่อสัญญานะครับสัญญาดังกล่าวจะเป็นสัญญาที่มีการระบุว่าให้ทางดาวิดลุยนั้นเป็นทั้งนักเตะแล้วก็เป็นสตาฟโค้ชด้วยนะครับเพราะเขามองว่าดาวิดลุยเนี่ยมีความสำคัญในห้องแต่งตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องแนะนำรุ่นน้องได้เอาประสบการณ์จากการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมาสอนรุ่นน้องอย่างกาเบรียล มากาเยส ล็อบโฮลดิ้งหรือแม้กระทั่งคาร์ลอมแชมเบอร์นะครับผมที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับเจ้าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับถ้ามีการต่อสัญญาดาวิดลุยนะครับผม อีกคนนึงนะครับทางเควินเคมเบลออกมาบอกว่าถ้าอาร์เซนอลไม่ให้โอกาสทางเอสลีย์ไม่ได้นายให้เล่นในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตรงกลางกับอาร์เซนอลต่อไปเนี่ยก็ควรขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปนะครับเพราะมองว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของทางเมเลนายก็คือว่า เล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box ครับผม แต่ส่วนมากอาร์เซนอล ก็ใช้นักเตะรายนี้เป็นออกแนวจับฉ่ายใช่ไหมฮะใช้หลายตำแหน่งมากๆทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวามิดฟิลด์ตรงกลางก็ใช้มาแล้วครับปีกซ้ายปีกขวาก็ใช้มาแล้วครับสำหรับเอสลีย์เมเลนาย ทำให้พัฒนาการของนักเตะนั้นผมมองว่ามันไปไม่สุดสักทางครับ จะเลือกตรงไหนก็เลือกไปเลยครับ แต่เควินเคมเบลแนะนำว่าถ้าอาร์เซนอลไม่ใช้ไม่ได้นายเสียนายเนี่ยในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ควรขาย ในขณะที่ตอนนี้เอสซีเมนไนก็คงมีมูลค่านักเตะอยู่ประมาณ 20 ล้านยูโรครับ ก็ถือว่าเสียดายกันนะครับ ถ้ามีการปล่อยเมนไนออกจากทีม เป็นนักเตะที่เนื้อหอมเหมือนกันครับ ในช่วงซัมเมอร์ก็มีสโมสรวูฟใช่ไหมครับ ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยากจะดึงไปร่วมทีม มีการเสนอราคามาแล้วครับ 20 ล้านปอนด์ แต่ทางอาร์เซนอลตอนนั้นนักเตะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่หลายคนครับ การขาดไม่ได้นายไป การขายไม่ได้นายไปในตอนนั้นก็คงจะไม่เหมาะสมครับผม ก็รอดูกันครับว่าซัมเมอร์นี้เสี่ยนายจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จับมือแล้วสู้ไปด้วยกันครับผม